สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ขับดีมากๆ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Ford Ranger สองจุดสอง XLT Double Cab เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละ แปดพัน บาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ เป็นรถกระบะที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ได้เกียร์ออโต้อีกต่างหากค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นเครื่อง สองจุดสอง นะคะ เกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ กล้องส่องถอยนะคะ Airbag คู่นะคะ สภาพดีค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ นั่งสบาย แอร์เย็น บอดี้สวยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ขนของนี่อีกต่างหากค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ สองวันทำการทราบผลค่ะ ขอคนซื้อนะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะคันนี้ แม็กก็ลายสวยด้วยค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้เอาไว้ใช้งานนะคะ ต้องเป็นยี่ห้อนี้เลยนะคะ ทนทานนะคะคันนี้ขับดีสุดๆเลยค่ะ บอดี้สวยมากๆเลยค่ะ กว้างนั่งสบายขนของได้เยอะนะคะ สภาพดีค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะหน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ คันนี้ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ ตัว A เล็ก ตัว M เล็ก แล้วก็ตัว P โปแลนด์นะคะ หนึ่งศูนย์ นะคะ แอด แอม หนึ่งศูนย์ ค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถคันนี้ขับดีจริงๆค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ